กราบเรียนพี่น้องผู้ร่วมอุดมการณ์ที่รักทั้งหลาย กระผม นายภูริพัฒน์แก้วทน อดีตหัวหน้าพรรคชาวนาไทย ในฐานะประธานกลุ่มรวมพลังชาวนาไทย และประธานคณะทำงานเพื่อการประกอบกิจ แห่งองค์หลวงพ่อพระศรีอริยเมตไตร จากศูนย์ ปฏิบัติธรรมดงชมพูเทพนิมิตรบ้านหมอตาตำบลดอกไม้ อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ พี่น้องที่เคารพครับ กระผมมีความจำเป็นที่จะกล่าวถึง นะครับ จากอดีตที่ผ่านมา จนถึงปัจจุบัน พวกเรา เกษตรกรชาวไร่ชาวนา ชาวรากหญ้าทั้งหลาย ถูกตกเป็นเครื่องมือทางการเมืองมาโดยตลอดนะครับ ทั้งเป็นที่แสวงหา ผลประโยชน์ของเหล่าปีศาจการเมือง และเป็นเครื่องรองรับความชอบธรรมให้กับกากเดนแห่งประชาธิปไตย นำซ้ำนี่นะครับพี่น้อง พวกเรายังถูกผลักไสว่าเป็นไพร่ต่ำสกุล นี่มันอะไรกันครับพี่น้อง พวกท่านทั้งหลายที่ยกตนว่าเป็นผู้นำทางสังคม ได้นำเอาวาทกรรม ที่เรียกว่าไพร่ มาแบ่งชั้นชนให้กับพวกเราผมเจ็บปวดนะครับ ผมคือลูกชาวนา เป็นชาวนา และโคตรเหง้าศักราชผมก็เป็นชาวนา นะครับ ท่านทั้งหลายครับ การเมืองมันคือเรื่องของผลประโยชน์ นะครับ เมื่อชนชั้นใด มีอำนาจรัฐ ย่อมจะรักษาผลประโยชน์ของชนชั้นนั้น นี่คือข้อเท็จจริงทางการเมืองนะครับ นี่คือผลประโยชน์ทางการเมืองนี่คือสัจธรรมทางการเมือง ที่ปรากฏอยู่บนสังคมประเทศไทยจากอดีตจนถึงปัจจุบัน ดังนั้นนี่นะครับ พวกเราจึงมีความจำเป็นที่จะต้อง มีพรรคการเมืองเป็นของพวกเรานะครับ มีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่ง เพราะขณะนี้ นะครับ ดังเป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่า สถานการณ์ทางการเมือง สถานการณ์ทางสังคมนั้น จากอดีตจนถึงปัจจุบัน ที่เกิดความล้มเหลว ของคณะผู้บริหารราชการแผ่นดินหรือของนักการเมืองทั้งหลายนั้น คือเรื่องของคุณธรรม เรื่องของศีลธรรม ที่คณะบุคคลเหล่านั้น บกพร่องในสิ่งเหล่านี้ จึงนำไปสู่ การจัดสรรผลประโยชน์จึงนำไปสู่การแสวงหาผลประโยชน์หรือการบริหารราชการแผ่นดินที่ไม่ครอบคลุมที่ไม่ยั่งยืน ต่อทุกภาคส่วนทางสังคมนะครับเพราะฉะนั้น จึงมีความจำเป็นที่ องค์หลวงพ่อสุวรรณอนาลโยหรือพวกเราทราบกันดีว่าท่านมาในนามของ องค์หลวงพ่อพระศรีอาริย์นั้นนะครับ ท่านมีประสงค์หรือท่านถูก การก่อเกิดขึ้นเพื่อ การนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงแห่งยุคสมัย โดยเฉพาะเรื่องของศีลธรรม โดยเฉพาะเรื่องของ หลักธรรมคำสอน ทางพระพุทธศาสนาที่กำลังเสื่อมลงเสื่อมลงอยู่ในขณะนี้ นี่คือการเชื่อมโยงนี่คือองค์ประกอบหนึ่ง ต่อการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่กระผม กำลังจะ นำไปสู่การบริหารจัดการอยู่ในขณะนี้นะครับเพราะเนื่องจาก การเมืองมันคือเรื่องของผลประโยชน์ นะครับเมื่อนักการเมือง บริหารผลประโยชน์ไม่ครอบคลุมไม่ทั่วถึงทุกภาคส่วนทางสังคมนั่นมันหมายถึงว่าท่านทั้งหลายเต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัวท่านทั้งหลายเต็มไปด้วย ความไม่เข้าใจถึงการพัฒนาทางจิตใจไปสู่ระดับของ ผู้มีศีลมีธรรมนะครับพี่น้องที่เคารพครับ กระผม ในฐานะที่ได้เคยจัดตั้งพรรคชาวนาไทยขึ้นมานั้น นะครับมันเป็นความจำเป็น มันเป็นเรื่องที่ ผู้มีอุดมการณ์ทั้งหลายนั้นประจักษ์ดีว่าความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นนั้นเนี่ย มันมีอุปสรรคมากมายก่ายกองในการจัดตั้ง หรือการจัดตั้งพรรคการเมืองนั้นนะครับ แต่เอาเถอะ ถึงแม้ว่า เส้นทางแห่งการขับเคลื่อน ถึงแม้ว่า เส้นทางเดินของพวกเรา ที่จะนำไปสู่การจัดตั้งพรรคการเมืองนั้น มันจะต้องเต็มไปด้วยอุปสรรคขวากหนามนานับประการก็ตาม แต่ความสำเร็จก็อยู่ไม่ไกลเกินกว่าที่พวกเราจะเอื้อมถึงไม่ใช่หรือ นะครับเพราะ มีบทกลอน ผู้ที่ประพันธ์บทกลอนอยู่บทหนึ่งว่า สักวันหนึ่ง ดอกไม้บานสะพรั่ง สักวันหนึ่ง คนจริงจังจากมากหลาย สักวันหนึ่งคนดีทั้งหญิงชาย จะเกิดขึ้นมากมายเต็มแผ่นดิน ถึงวันนั้นคนดีจะครองราช ถึงวันนั้นคนกล้าจะครองศีล ถึงวันนั้นคุณธรรมครองธาริน ถึงวันนั้นแผ่นดินสิ้นคนโกง นะครับนี่คือบทกลที่มีผู้ประพันธ์ขึ้นมาซึ่งกระผมนะครับ อ่านแล้วก็เกิดความซาบซึ้งนะครับเพราะว่าขณะนี้ นะครับสังคมประเทศชาติหรือสังคมการเมือง กำลังจะเข้าสู่ยุคแห่งการเปลี่ยนผ่าน จากยุคมารสู่ยุคธรรม ยุคผู้นำถือศีลสัตย์ ยุคธรรมาภิวัตน์จากเฟื่องฟู พี่น้องที่เคารพครับ ในขณะที่ พวกเรานั้นนะครับเป็นประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศชาตินะครับ ถูก ผมไม่อยากใช้คำว่าถูกรัดเอาเปรียบเลยนะครับ แต่ความเหลื่อมล้ำ ช่องว่างทางสังคมนานาประการที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้เนื่องจากว่าผู้นำทางสังคมเนื่องจากว่าผู้บริหารราชการแผ่นดิน มีความบกพร่องเรื่องของคุณธรรมเรื่องของศีลธรรมเท่านั้นนะครับไม่ใช่ว่าเขาเหล่านั้นเป็นคนไม่ดีนะครับแต่ว่าเนื่องจากจิตใจเขาไม่พัฒนาเข้าสู่ภูมิจิตภูมิธรรมที่สูงขึ้น มันจึงเต็มไปด้วยผลประโยชน์ มันจึงจัดสรรผลประโยชน์ไม่ครอบคลุมทั่วถึงทุกภาคส่วนทางสังคม นะครับเพราะฉะนั้นจึงมีความจำเป็นที่พวกเราผู้มีอุดมการณ์ทั้งหลายนะครับมีความจำเป็นที่พวกเราผู้ซึ่งแสวงหาเรื่องของคุณธรรมแสวงหาเรื่องของการประพฤติธรรมและประพฤติตนอยู่บนเส้นทางสายธรรมนั้นนะครับจะต้องจัดตั้ง องค์กรทางการเมืองขึ้นมา หรือพรรคการเมืองขึ้นมา เพื่อเป็นที่สังกัดเพื่อเป็นที่หลอมรวมบุคลากรที่มีอุดมการณ์ที่มีศีลธรรมที่กระจัดกระจายกันอยู่ทั่วทั้งประเทศนั้น มารวมมาสังกัดกันอยู่ในองค์กรทางการเมืองที่ชื่อว่าพรรคชาวนาไทยนะครับ ผมมีความจำเป็นที่ต้องใช้ชื่อว่าพรรคชาวนาไทยนะครับเพราะผมคือชาวนา นะครับถึงแม้ว่าชื่อพรรคอาจจะ ไม่มีความเป็นอินเตอร์คล้ายๆเหมือนจะเป็นพรรคท้องถิ่น แต่ขอเรียนให้ทราบว่าแนวนโยบายนั้น ครอบคลุมทั่วถึงทุกภาคส่วนทางสังคม เป็นนโยบายที่ปฏิบัติได้จริง นะครับ ดำเนินการได้จริง นะครับแต่ทั้งนี้และทั้งนั้น เราจะต้องมีอำนาจรัฐเท่านั้นนะครับถ้าตราบใดที่เราไม่มีอำนาจรัฐแล้ว แนวนโยบายเหล่านี้จะต้องถูกต่อต้านทันที แต่ขอโทษนะครับขณะนี้ เรายังไม่สามารถที่จะ แถลงนโยบาย หรือนำเสนอเกี่ยวกับนโยบายของพรรคชาวนาไทยได้เพราะเรายังไม่เป็นที่สมบูรณ์ในการจัดตั้งเป็นองค์กรทางการเมืองเพราะว่ามันมีกฎหมาย ครอบคลุมไว้อยู่นะครับถ้าเราเป็นแค่กลุ่มบุคคลคณะบุคคล นะครับชมรมสมาคมเหล่านี้นะครับมันไม่สามารถที่จะ นำเสนอในรูปแบบของนโยบายได้เพราะมีกฎหมายครอบคลุมอยู่นะครับต้องเรียนให้พี่น้องได้รับทราบในประเด็นนี้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้น จึงมีความจำเป็นนะครับผมเรียนให้ พี่น้องผู้มีอุดมการณ์ได้รับทราบอีกครั้งหนึ่ง ในขณะนี้ เรากำลังรวบรวมพี่น้องผู้มีอุดมการณ์ทางการเมือง นะครับ มาร่วมมือกัน จัดตั้งพรรคชาวนาไทย ผมจะให้เบอร์โทรศัพท์ไว้ ใต้คลิปนี้นะครับพี่น้องท่านใด ผู้มีอุดมการณ์ท่านใด ประสงค์ที่จะเข้าร่วมการจัดตั้งพรรคชาวนาไทย เรียนเชิญประสานงานมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนะครับเพราะนี่คือเป็นความจำเป็นที่เราจะต้อง มีองค์กรทางการเมืองของพวกเราเพราะว่าจากอดีตที่ผ่านมา พวกเรานะครับดังที่ผมได้กล่าวไปแล้วนั้นว่า พวกเราถูกตกเป็นเครื่องมือทางการเมืองมาโดยตลอด นะครับ รัฐบาลต่างๆพรรคการเมืองต่างๆที่ผ่านมานั้น ล้วนแต่ ได้รวมกันจัดตั้งรัฐบาลมาแล้ว เกือบทุกพรรคนะครับ เป็นที่ประจักษ์แล้วว่า ท่านเหล่านั้น พรรคการเมืองเหล่านั้น ผู้บริหารราชการแผ่นดินเหล่านั้น ล้มเหลวโดยประการทั้งปวงที่ไม่สามารถแก้ปัญหาพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาหรือภาคส่วนต่างๆทางสังคมให้ครอบคลุมครอบงำและจัดสรรผลประโยชน์ให้ทั่วถึงได้ นะครับพวกท่าน ล้มเหลวโดยประการทั้งปวง ขอโทษนะครับ กรณีการแก้ปัญหาของ ราคาข้าวนั้น ขออนุญาตนะครับ ให้ผมเป็นรัฐบาลไหมล่ะ ให้ผมเป็นรัฐบาลไหมล่ะ ผมจะไม่เอาเงินงบประมาณของแผ่นดินแม้แต่บาทเดียวมาแก้ปัญหาเรื่องข้าว นี่เราไม่ใช่โอ้อวดนะครับ ไม่ใช่คุยโมโอ้อวดเพื่อความเด่นดัง จริงอยู่ กระผมอาจจะไม่มีสถานะทางสังคม ไม่มีแม้แต่สถานะทางเศรษฐกิจ แต่ก็มีอุดมการณ์มีความมุ่งมั่น มีสติปัญญากำหนดแนวนโยบายขึ้นมาเพื่อที่จะไปบริหารราชการแผ่นดิน และปฏิบัติได้จริง เอาไว้ให้เราได้จัดตั้งพรรคชาวนาไทยขึ้นมาสำเร็จ นะครับ ผมจะแถลงนโยบายและจะเปิดปราศัยนะครับนำเสนอแนวนโยบายเพื่อแก้ไขปัญหาทุกภาคส่วนทางสังคม เป็นนโยบายที่ปฏิบัติได้จริงนะครับเพราะฉะนั้น ขอกราบเรียนพี่น้องผู้มีอุดมการณ์ทั้งหลายนะครับ ในที่รับฟังรับชม การถ่ายทอดอยู่ในขณะนี้นะครับอีกไม่นาน เรากำลังรวบรวมคณะบุคคลผู้มีอุดมการณ์เพื่อการจัดตั้งพรรคชาวนาไทยของพวกเราอยู่นะครับเนื่องจากว่าขณะนี้ขอย้ำอีกนะครับ เนื่องจากว่าขณะนี้นะครับ สังคมการเมือง กำลังจะเข้าสู่ยุคแห่งการเปลี่ยนผ่าน จากยุคมารสู่ยุคธรรม ยุคผู้นำถือศีลสัตย์ ยุคธรรมาภิวัตน์จากเฟื่องฟู ดังบทกลอน ที่มีผู้ประพันธ์ไว้ว่า ขอย้ำอีกนะครับ ดังบทกลอนที่มีผู้ประพันธ์ไว้ว่า สักวันหนึ่งดอกไม้บานสะพรั่ง สักวันหนึ่งคนจริงจังจากมากหลาย สักวันหนึ่งคนดีทั้งหญิงชาย จะเกิดขึ้นมากมายเต็มแผ่นดิน ถึงวันนั้นคนดีจะครองราชย์ ถึงวันนั้นคนกล้าจะครองศีล ถึงวันนั้นคุณธรรมครองธาริน ถึงวันนั้นแผ่นดินสิ้นคนโกง ขอบคุณมากครับ